หมายเหตุ การทำนายด้วยไพ่เป็นเพียงคำแนะนำและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล ทุกอย่างเกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเรา และเหตุการณ์ของไพ่มีแค่เสี้ยวหนึ่งของเหตุการณ์จริง สวัสดีครับ ผมพันทวี กลั่นแฮม สนใจเรื่องจำนวนเหตุการณ์ของไพ่เลอนอมอง และไพ่ทาโร่ครับ ไพ่เลอนอมอง เน้นการผสมกับใบอื่น ๆ ที่มีคำสำคัญตรงกับภาพ ให้เกิดเป็นประโยคเดียว จึงใช้สูตรการจัดหมู่ ดังนี้ Combination n เลือก k เท่ากับ n fact ส่วน k fact คูณ n ลบ k ทั้งหมด fact วิธี โดยที่ n เท่ากับ สามสิบหก ใบ และ k เท่ากับจำนวนไพ่ที่ต้องการทำนายครับ ตามปกติแล้วสำรับนี้นิยมกระจายไพ่เป็น สาม ใบแถวเดียว ห้า ใบแถวเดียว หรือ สาม ใบ สาม แถวครับ ทั้ง สาม แบบสามารถคำนวณออกมาได้ตามภาพ แบบที่ หนึ่ง สาม ใบแถวเดียว ได้ทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหตุการณ์ แบบที่ สอง ห้า ใบแถวเดียว ได้ทั้งหมด สามแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เหตุการณ์ แบบที่ สาม สาม ใบ สาม แถว ได้ทั้งหมด เก้าสิบสี่ล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ เหตุการณ์ครับ ไพ่ทาโร่เน้นการเล่าเรื่องราวที่กำหนดไว้ในแต่ละตำแหน่งให้เกิดเป็นข้อมูลเชิงลึก จึงใช้สูตรเรียงสับเปลี่ยนดังนี้ Permutation n เลือก r เท่ากับ n fact ส่วน n ลบ r ทั้งหมด fact โดยที่ n เท่ากับ เจ็ดสิบแปด ใบ และ r เท่ากับจำนวนไพ่ที่ต้องการทำนายครับ สำรับนี้กระจายไพ่ได้หลากหลายรูปแบบ แต่ผมขอยกตัวอย่างเป็น สาม ใบ สี่ ใบ หรือ สิบ ใบครับ ทั้ง สาม แบบสามารถคำนวณออกมาได้ตามภาพ แบบที่ หนึ่ง สาม ใบ ได้ทั้งหมด สี่แสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบหก เหตุการณ์ แบบที่ สอง สี่ ใบ ได้ทั้งหมด สามสิบสี่ล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อย เหตุการณ์ แบบที่ สาม สิบ ใบ ได้ทั้งหมด สี่ล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบแปดล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน เหตุการณ์ครับ เห็นได้ว่าการทำนายด้วยไพ่ต่างใช้กฎการนับเพื่อคำนวณความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จั่วไพ่ได้ คณิตศาสตร์เนี่ยก็สามารถประยุกต์ใช้กับพยากรณ์ศาสตร์ได้เหมือนกันนะครับ